แล้วย้ำนะว่ากรณีนี้เป็นการทำงานของปปงมีพรรคการเมืองที่ไปยื่นก็คือพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
ผมจำได้ แต่พรรคส้ม ไม่มีการไปยื่นมีแต่เอามาปั่น
ไม่มี ไม่มีหลักฐาน
ปรากฏว่าล่าสุด แฟนเพจลักชนกศรีนอกเอาข่าวนี้มาโพสต์ทันที
อืม แล้วก็เคลมฉ่ำเลยนะคะ บอกว่าในที่สุดรังสิมันต์โรม วิโรจน์ ลัคนาอดิศรสารินีอาชวานันทกุลค่ะ
ครับ เดี๋ยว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 ไปยื่นตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช้คำว่าในที่สุดนะ แล้วก็แปะแปะแบนเนอร์
ก็ก่อนหน้านี้ใช้คำอ้างว่าเลือกเราเป็นรัฐบาลสิเราถึงจะจัดการได้ จำได้ไหม นี่คือตรรกะที่ย้อนแย้งแล้วรีบเคลมเลย
ใช่
อ้างว่าไม่สามารถตรวจสอบได้นี่มันเป็น
เออ
รัฐพันลึกตรวจสอบไม่ได้
ค่ะ
ต้องต้องเป็นรัฐบาลแล้วจะจัดการได้ แต่นักการเมืองอย่างพรรคบางพรรคอย่างประชาธิปัตย์เขาไปยื่น
ค่ะ
นะแต่ต้องให้เครดิตก็คือปปงและรัฐบาล เขาทำหน้าที่โดยตลอดแล้วบอกว่ายืนยันเดินหน้าตามพยานหลักฐานจำได้ไหม แล้วก็ประสานข้อมูลกับต่างประเทศจนในที่สุดมีคำสั่งปปง แล้วเคลมฉ่ำเลย
อืม
นะตอนแรกบอกต้องเป็นฝ่ายรัฐบาลถึงจะทำได้ก็นี่แสดงว่ารัฐบาลทำสิถ้าใช้ตรรกะนั้น
เออ
ถูกไหม
ค่ะ
แต่รีบเคลมเลย
รีบเคลม
นี่คือพฤติกรรมของสสพรรคส้ม แล้วยังจะเอาเด็กแบบเนี้ยเอาคนแบบเนี้ย
อืม
คิดหวังว่าจะมาบริหารประเทศอะ
ต้องรู้ให้เท่าทันนะ
นะ
ค่ะ
แล้วก็ย้ำนะที่ปปงยึดทรัพย์เนี่ยนะมีข้อมูลเพิ่มเติมฮะ
ค่ะ
คือดำเนินการหลังจากที่ กระทรวงยุติธรรมสหรัฐ
อืม
กระทรวงยุติธรรมสหรัฐคือหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในสหรัฐ
ค่ะ
ยึดอายัดทรัพย์เครือข่ายเฉินจื้อ
อืม
ใช่ไหมเครือข่ายเฉินจื้อในประเทศต่างๆก็ถูกยึดอายัดในเกาหลีใต้ในประเทศต่างๆนะแล้วประเทศไทยก็โดนแล้วล่าสุด
เออ
นะเฉินจื้อก็คือปริ้นน่ะ
ยึดทรัพย์ ค่ะ
นะปริ้นโฮลดิ้ง
อ่า Prince Group
นะแล้วของก๊กอาน
อ่า
นะของก๊กอานไทยเราก็ดำเนินคดีอยู่ก่อนหน้านี้มีการยึดเอาไว้ก่อนแล้วอันนี้ก็ยึดเพิ่มเติมนะแต่เครือข่ายเบนสมิธเนี่ยแตงไทยที่โดนชื่อแตงไทย เป็นชื่อคนนะแล้วมีพฤติกรรมที่เป็นดำเนินคดีอ่ะ แต่เขาตรวจสอบพบเส้นเงิน บอกว่ามีการโอนนะไปทางเบนสมิธก็เลยยึดอายัดทรัพย์ นะกรณีนี้ประมาณ เก้าพัน ล้าน เพราะฉะนั้น ที่ไปอ้างว่า มีรายชื่อ ของใครต่อใคร อยู่ใน list ของ ร่างกฎหมายที่สสสหรัฐเสนอจำได้ไหมฮะ อันนั้นมันไม่ใช่การบังคับใช้กฎหมายมันเป็นการเสนอกฎหมายใหม่เพื่อตั้งหน่วยงานเฉพาะกิจแล้วเราบอกว่าหลักฐานมันยังไม่ถึง เขาจึงพยายามที่จะตั้งหน่วยงานขึ้นมาใหม่ ขณะที่เครือข่ายเฉินจื้อยึดได้เลยก๊กอานยึดได้เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่รังสิมันต์โรมพยายามจะเอามาเขย่าทางการเมือง
เออ
เบนสมิธธรรมนัสอะไรต่อมีอะไรอ่ะ ก็ยืนยันชัดเจนว่านี่เป็นการพยายามดิสเครดิตทางการเมือง เพราะว่าสุดท้ายแล้วที่เจ้าที่เขาดำเนินการได้ เฉินจื้อก๊กอาน
ค่ะ
แล้วกรณีเครือข่ายเบนสมิธเนี่ยก็เฉพาะคนที่ถูกดำเนินคดีแล้ว มันต้องเป็นไปตาม step ส่วนเบนเบนสมิธจะโดนหรือไม่โดนหลังจากนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอย่าให้ใคร พยายามเอาเรื่องนี้เอาไปปั่นเพื่อดิสเครดิตทางการเมืองก่อนเลือกตั้งป้ายสีพรรคอื่นคนอื่นเทาเราไม่เทาโอ้โห
มีเราไม่มีเทา
ต้องรู้เท่าทันขบวนการแบบนี้ครับ
ค่ะ
แล้วถึงวันนี้อ่ะผมถามคำหนึ่งรังสิมันต์โรมเปิดเผยชื่อหรือยังเจ็ดนักการเมืองอ่ะ บอกว่าจะเปิดเผยตั้งแต่สี่เดือนกว่าแล้ว
ค่ะ
เปิดเผยหรือยัง ถ้าเปิดเผยเนี่ยจะถือเป็นผลงานอ่ะ
อา
ยังไม่เปิดเผยเลย
ก็แสดงว่า
นะ
เคลมไม่ได้นะแบบนี้
ก็เอามาปั่นพอปปงทำงานแทนที่จะไปชมปปง
ค่ะ
เอามาเคลมเลยในที่สุดแล้วดูแต่ละคนที่เอาไปโพสต์อ่ะ
อืม
ที่ไปอภิปรายอ่ะ
ค่ะ
หลักถงหลักฐานมีการยื่นให้ปปงอย่างไร เพราะฉะนั้นนี่เป็นกรณีการตรวจสอบเครือข่ายสแกมเมอร์ แล้วในแฟนเพจ Royal Thai Army ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะอัปเดต รายงานของ ยู เอ็น ฮะ ว่า แหล่งสแกมเมอร์แหล่งฟอกเงินใหญ่ อยู่ใกล้ๆกับบ้านฮุนเซน
ในพนมเปญค่ะ
อยู่กลางกรุงพนมเปญเลยเนี่ย
เออ
ข้อมูลนี้มีที่มานะครับ ตรวจสอบเพิ่มเติมให้อยู่ในรายงานของ ยู เอ็น โอ ดี ซี
อืม
รายงานนี้
ค่ะ
นะแล้วเข้าไปดูข้างในเขาจะมีรายละเอียดครับ นะว่า พื้นที่ที่เป็นแหล่งสแกมเมอร์ต่างๆเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนยังไงแล้วบางส่วนก็พูดถึงการดำเนินคดี ของตำรวจไทยด้วย
ค่ะ
นะอันนี้รายงานของ ยู เอ็น โอ ดี ซี
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเรื่องของการตรวจสอบดำเนินการเนี่ยไม่ใช่เรื่องเด็กเล่นขายของ ต้องอยู่บนพื้นฐานข้อมูลหลักฐานที่จะดำเนินจัดการได้ กระทรวงยุติธรรมสหรัฐกระทรวงการคลังสหรัฐยึดอายัดทรัพย์นั่นคือการบังคับใช้กฎหมายเครือข่ายไหนโดนเตรียมได้เลย
อืม
แต่ถ้าจะไปอ้าง list ในร่างกฎหมายที่สสสหรัฐเสนอ มันเสนอโดยนักการเมืองล็อบบี้กันก็ได้
เออ
เพราะฉะนั้นหลักฐานข้อเท็จจริงคือสิ่งสำคัญ นะอันนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็เพิ่มเติมประเทศเพื่อนบ้านเราอีกประเทศหนึ่งนอกจากกัมพูชา อันนี้ประเทศลาวเมื่อวานนี้ครับสปปลาว เมื่อวานนี้เราเอาภาพให้ดูคือภาพบรรยากาศการซ้อมใหญ่ อันนี้ของจริงแล้วครับ นี่คือการเฉลิมฉลองครบรอบห้าสิบปีการสถาปนาสปปลาว ประเทศเพื่อนบ้านเราเองฮะ เป็นขบวนแห่ยิ่งใหญ่และขบวนสวนสนามยิ่งใหญ่อลังการมาก นี่ของลาวฮะ
อืม
โอ้ผู้นำประเทศ ผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญ คณะทูตานุทูตก็มาร่วม
ค่ะ
ในงานสำคัญเมื่อวานนี้ครับสองธันวาครบรอบห้าสิบปี
ค่ะ
ผมดูแล้วคล้ายๆจีนนะ
เออค่ะ
ใช่ไหม นะเพราะว่าลาวก็มีความสัมพันธ์อันดีกับจีน
ค่ะ
แม้กระทั่งตอนสะบัดธงยังสะบัดธงเหมือนจีนเลย
<chuckles>
นะ อันนี้คือบรรยากาศ
เข้าร่วม
ที่ลาวเมื่อวานเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วเนี่ย
โอ้
เลขาธิการใหญ่คณะ
สวยงามนะสง่างามฮะ
ค่ะ
ชนปฏิวัติลาว
นี่
ประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
แล้วพี่น้อง ลาวกับไทยเนี่ย มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทั้งทางวัฒนธรรมทางเศรษฐกิจ
ไทย กรรมการกรม
ค่ะ
คนลาวมาทำงานในไทยเยอะครับ
การเมือง นายกรัฐมนตรี
อืม
คนไทยไปลงทุนค้าขายที่ลาวก็เยอะ
ประชาธิปไตยประชาชน
ไฟฟ้าที่ไทยใช้ก็ซื้อมาจากลาวเพียบเลย
กรมการเมืองศูนย์กลางพรรค
ค่ะ
นี่
เลขาธิการศูนย์กลางพรรค
แล้วก็ดู นี่บางช่วงบางตอนที่มีการ แถลงนะฮะ
คณะบริหารงานศูนย์กลางพรรครัฐบาลสภาแห่งชาติแนวร่วมสร้างชาติกำลังประกอบอาวุธและปวงชนลาวได้ร่วมเป็นจิตหนึ่งใจเดียวจัดตั้งพิธี
นี่ บรรยากาศ งานเมื่อวานนี้ แล้วก็จะมี ภาพมุมสูงด้วยนะ
ขึ้นในสถานที่อันสักการะบูชา
นะที่ ทำให้เห็นเลยว่า
พันกับบันดาเหตุการณ์
ขบวนสวนสนาม
วัฒน
ที่ลาวจัดเนี่ย
ธรรมของชาติลาว
อืม
สวยงามและยิ่งใหญ่มาก
เฉลิมฉลองวันชาติครบรอบห้าสิบปีก่อนหน้านี้
โอ้ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ
ดูสิโอ้โห
ห้าสิบปี
ครบรอบห้าสิบปีก่อตั้ง
ณสถานที่นี้ได้เป็นบ่อนเต้าโฮมก้อนกำลัง
สปป. ลาวค่ะ
เนี่ยรถไหมดูรถโก้ไหม
อันใหญ่หลวงของนักปฏิวัติและประชาชนลาว
อา
นี่ที่ลาวนะฮะเมื่อวานนี้ฮะสองธันวาคม
ยึดอำนาจการปกครองอยู่นครหลวงเวียงจันทน์
ครบรอบห้าสิบปีการสถาปนา
นำไปสู่กองประชุมใหญ่ผู้แทนประชาชนทั่วประเทศเพื่อประกาศลบล้างระบอบ
สาธารณรัฐ ประชาธิปไตยประชาชนลาว
ค่ะ
ขึ้นและศักดินา
เสียงผู้บรรยายภาษาลาวนี่ก็น่ารักนะ
สถาปนา
เดี๋ยวจะฟังผู้บรรยายภาษาลาวนิดนึงเดี๋ยวผมช่วยแปลได้นะมี
ค่ะ
ขึ้นอย่างสง่า
ปัญหาเลย
<chuckles>
ผ่าเผยในวันที่สองธันวาคมหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จากเหตุการณ์ประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ได้เหตุให้ชะตากรรมของชาติและสังคมประเทศเฮาเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งและได้ไขสังกัดใหม่แห่งการก่อสร้าง
โอ้ผมฟังสบายเลยฮะ
ลาวที่แสนหักและหวงแหน
เอ อเนี่ยบรรยากาศ
ไป
ค่ะ
นะแล้วก็ทางอากาศทางอากาศก็มานะ
อย่าง
มีขบวนสวนสนามมีผู้หญิงด้วย
ค่ะ
ทหารหญิง นะ อ่อนหวานแต่เข้มแข็ง
ใส่ตำรวจปฏิวัติ
อืม
นี่ขบวนหน่วยต่างๆฮะทั้งตำรวจทั้งทหาร
ลาว เพศหญิง
นะ
ก่อน
แล้วทางอากาศทางอากาศ
ก่อนป้องกัน
มีขบวนทางอากาศเฮลิคอปเตอร์
โอ้โฮ
เนี่ยประดับธง นี่ไง เดี๋ยวแถบข้างล่างออกนิดนึง
ค่ะ อ๋อ
การสวนสนามทางอากาศ
ค่ะ
นี่มาแล้ว เอ๊ ไม่ใช่ เอ ไอ นะของจริง
จากบรรดาก้อนกำลัง
นี่เขารายงานจากบนเฮลิคอปเตอร์เลย
ค่ะ
สิบเจ็ดจำนวนสี่ลำของกองทัพปะชนลาว
โอ้โหเอาธงมาด้วยนะ
เออ
สัญลักษณ์ห้าสิบปีและคำขวัญ
นี่สวยงามมากฮะ
ธันวามั่นยืนเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของกองทัพความมั่นคงของระบอบใหม่ภายใต้การ
โอ้โห คือดูแล้วเนี่ย
สละช่องใจ
สถานการณ์ของกัมพูชาเนี่ยหนักแน่ถ้าดูแล้วอะ
อืม ค่ะ <chuckles>
นะ เพราะว่าโลกกำลังล้อมกัมพูชาไทยก็ก็เพิ่มแรงกดดัน
ค่ะ
แล้วจีนก็ขยับหมากแรง เวียดนามก็เหมือนกัน Top News ของเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ห้านะครับโอกาสนี้จึงอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมซึ่งเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ ในบ้านหลังนี้ของเรา สมัครเป็นสมาชิก Top Fan Top Member เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุน Top News แล้วจะได้รับน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากลูกหลานชาว Top News ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าและบริการต่างๆแล้วที่พิเศษ เราจะมีของรางวัลจับฉลากมีทั้งทองคำมีทั้ง voucher ต่างๆเพื่อเป็นน้ำจิตน้ำใจและได้ร่วมสำหรับการสนับสนุน Top News ต่อไป Top News ยังคงยืนหยัดปฏิบัติภารกิจปกป้องสถาบันหลักของชาติชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นำเสนอข้อมูลข่าวสารความจริงอย่างจริงใจต่อท่านผู้ชมเช่นเดิมครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ